ก่อน
กันมันกันค้างใช่ไหม ไม่ลุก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 
เฮ้ยลุกแล้วพ่อมึงขอตังค์
เฮ้ยเอาสิลุกเลย
เฮ้ยปูปู
ลุกเลย
เฮ้ยปูขอตังค์แล้ว
ลุกได้ลุกดิ ได้ลุกเลย ตรงนี้กันข้างๆ อ้าว นี่ไม่แค่มันตก กอดไว้
ก่อน
กันค้างไว้
อืม อืม
ค้างไว้ที่
อืม อืมอืม
เนี่ยจะไปไหนกับตอนนี้ฮะ แค่ไม่ลงไปแค่ไม่ลงข้างบน
อืม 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 อืม
น้องเซียนนุ้ยกระดกแล้วกระดกแล้วอะ
นี่จะขึ้นจะลุกหรือจะลุกหรือ เอ้ยจะเก่งเกินไปแล้ว